นี่คือผมโง่ใช่ไหมเนี่ยผมไม่ได้โทรบอกพี่ก่อน
ใช่มึงโง่เนี่ยก็กลายเป็นว่าเมียมึงอะมีผัวโง่ stupid stupid
Yes.
stupid
Yeah.
โอ้ย เฮ้ยเมียเก่งว่ะ เชี่ยน่ากลัวมากที่รัก
พูดไม่เพราะ
That's the edit photo.
ใครอ่ะ
My face is me, but body is not me because they don't have tattoo at all. ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับกับ Bradboy นะฮะ จอมคู่สามีภรรยาที่น่ารักที่สุดในโลก <laughs> ไม่มีอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ราชบุรี Right?
ราชบุรี Yes, we are here in ราชบุรีนะครับผมวันนี้
<laughs>
what we gonna do?
Drive around?
Drive around and
Camping?
นี่จะเป็นการ
Right?
camping. It's our first time ใช่ไหม
Yeah.
เป็นครั้งแรกของเรา โอ้โห แค่ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นเลยอยากจะแคมปิ้งแล้วอะแล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตพารถคันหนึ่งนะฮะ พาเรามายังราชบุรีอยู่ย่านสวนผึ้งนั่นเองนั่นก็คือคันนี้ครับผม นี่เลยครับ นี่คือ Mitsubishi นะครับ Pajero Sport นะครับ และสีนี้บอกได้เลยว่าเป็นสีพิเศษ ฉลองครบรอบ 60 ปี Mitsubishi นี่คือสี Medium Red ครับผม You like the color?
I like it. It's very nice.
Yeah.
Oh, they're making this color only for this year, right?
ใช่ครับผมนะฮะ สวยไหม
สวยมาก
So right now we gonna go to see my friend
Okay, where is he?
คือ his hotel around here.
Okay.
ก็คือผมจะไปหาพี่ลิงนั่นเองนะครับ เพราะพี่ลิงเองเนี่ยมีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ชื่อว่าวิลล่ามอริดา ขออนุญาตไปหาเขานิดนึงครับ ก่อนที่เราจะไปแคมปิ้งกันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ก็แอบหิวเหมือนกัน Are you hungry?
Yeah, I'm a bit hungry.
No, we gonna eat there ดีกว่านะ
Yeah.
in his hotel.
Yeah, because we didn't have lunch yet.
โอเคปะงั้น let's go ไป เลยดีกว่า
Can I drive?
ฮะ
Can I drive?
You gonna drive?
Yeah.
Sure สบายอยู่แล้วเพราะว่า Mitsubishi Pajero Sport อ่ะมันขับง่าย ต่อให้แบบว่าคันใหญ่นะ ผู้หญิงก็ขับได้ อ่ะ your key.
Thank you.
ไป ลุยครับผม เอาวันนี้สบายแล้ว มีแฟนคลับ So ที่รักจ๋า can you drive and I sit on your back side because I want watch TV?
You want to watch TV?
ใช่ เพราะว่าข้างหลังอะมีทีวีด้วย It's so big screen.
Okay.
ขออนุญาตนะ เพราะว่าคันนี้จอหลังเขาใหญ่มากเขาใหญ่ถึง 12.1 นิ้ว ขออนุญาตนั่งเป็นแบบป๋าๆเปิดดูทีวีแบบนุ่มๆ ไป ลุย ไปเลยดิ อะไรไปเขาจะไปแล้ว โอ้ยตาย อ่ะ navigator,
Navigate.
yeah, and search. โอเค แล้วก็ค้นหา yes, and you put Villa Molida.
ใช่ไหมวิลล่าโมริดาใช่แล้ว This how far from here?
Oh.
Not far ใช่ไหม
11 kilo.
แล้วก็กดเริ่ม
Me.
Go ready to go
Okay, let's go.
จอใหญ่มาก อันนี้เป็นจอหน้านะ ขนาด 8 นิ้ว How about your safety belt? Ready?
Ready. Let me just put my glass
อ้าว What you doing?
so I can see the road.
It's old now. You old now, right?
I'm not old. I just always need to wear it.
<laughs> ไปแล้วฮะ เฮ้ย จริงๆ Mitsubishi PajeroSport ตัวนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะ ที่รักจ๋าไปไหน
Sorry. <laughs>
Why you brake like that? Like no <laughs> ทำอะไร ที่รักจ๋า You can or not?
I can't. The brake is really good. It's so sensitive when I just <laughs> touch it.
โอ้ คือจะบอกว่าเบรกดีอย่างนั้นเถอะ
Very good.
Yeah, but it's not good for me. <laughs> I gonna vomit. Please don't drive like that. This is my screen. อันนี้เราสามารถที่จะต่อ sync ไว้กับเครื่องนี้ได้ด้วยผ่านทางสกรีน แล้วก็ขึ้นไปเลยขึ้นผ่านจอเลย เดี๋ยวทำให้ดู นี่เลยนะฮะ มันจะมีการสะท้อนภาพ นี่การสะท้อนภาพหน้าจอแล้วก็เลือก นี่ขึ้นมาแล้วตอนนี้หน้าจอทีวีผมอยู่นี่แล้ว แล้วก็ผมจะเข้า YouTube นิดนึง เช็คงานหน่อย Bradboy เอ้ย นี่ก็สบายเลย ปกตินะ เวลาที่ผมเห็นจอแบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ส่วนใหญ่อะผมจะเห็นอยู่ในรถตู้รู้ป่ะ ไม่ค่อยเห็นในรถ SUV เท่าไหร่ แต่ในรถคันนี้เนี่ย มีจอใหญ่ขนาดนี้มาด้วยอะผมว่ามันก็ทำให้เดินทางไกลๆนะ คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็สะดวกสบายทำให้แบบดูทีวีไป แล้วก็นั่ง enjoy ไป ตอนที่เราไปเที่ยว ตอนนี้ผมแอบกลัวเมียนิดนึงเพราะเมียขับรถน่ากลัวมากตอนเนี้ยน่ากลัวมากเลยอะตอนเนี้ย scary a bit. Please drive safe นะ
Isai, don't say like that. Everyone's gonna think I'm a bad driver.
You are.
I'm a better driver than you.
<laughs> Don't say that. No.
True.
No way. ที่รักจ๋า
Yeah, ask my sister.
<laughs> Both of you is die crazy. แล้วนี่นะ รถคันนี้เนี่ยผมอยากจะโชว์นะ คือเรื่องของการออกแบบมาภายในอะสวยมากเลย คือแบบมันดูกว้างขวางแล้วก็เบาะที่เรานั่งอะนุ่มมากๆ คือนุ่มมากๆอะคือดูแล้วแบบสบายนุ่มมากเลยครับ แล้วก็ความสะดวกสบายในรถก็มีเยอะมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกนะนี่เลย คือระบบออโต้โฮนะฮะ ระบบนี้นะมันเหมาะกับคนที่แบบอยู่ในเมืองมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราติดไฟแดงบ่อยๆ อะไรเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็ขี้เกียจที่จะมาเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมถ้าเราเปิดตัวที่ออโต้โฮไว้เลยนะครับ ก็คือว่าเวลาไปติดไฟแดงเนี่ยเราเหยียบเบรกครั้งเดียวเลย พอเหยียบเบรกครั้งเดียวปุ๊บเราก็ปล่อยขาออกมาได้เลยครับ รถก็จะไม่ไหลแม้ขณะที่เราอยู่ในเกียร์ D นะ แต่พอไฟเขียวปุ๊บแล้วเนี่ยเราแค่เหยียบคันเร่งเท่านั้นครับ รถก็จะออกตัวไปเลย นี่คือระบบออโต้โฮที่บอกว่าคนอยู่ในเมืองน่าจะชอบมากๆเลยนะครับ
Wow, so pretty here. Beautiful.
ผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ เวลาขับรถไปกับเมียนะเว้ย คือทุกครั้งที่แบบเราขับกับเขาขับจะต่างกัน แล้วเราก็จะทะเลาะกันตลอดเลยว่าแบบ you drive slow สิแบบอันนี้เร็วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ระวังซ้ายนะ ระวังขวานะ ค่อยๆหน่อย รถติดทำไมติดขวาทำไมไม่ออกซ้ายอ่ะนี่ออกซ้ายไปเลย ผมทะเลาะกันบ่อยมาก คุณอแมนด้าเนี่ยเขาจะแบบว่า complain ผมตลอดเวลาว่าแบบว่าทำไม you ไปติดตรงนั้นน่ะ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ you ทำไมไม่ออกซ้าย right you said right <laughs> Don't smile right
See? Drive like you stole the car.
<laughs> ผมไม่รู้ว่าคู่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่คู่เราเป็นว่ะ ถึงแล้ววิลล่าโมลิดา
Are you coming?
Yes, but
Go.
come on, I am a boss.
Oh, I have the child lock on? Yeah, okay. Child lock. Let's open for the kid.
Not the kid,
It's kid.
it's the boss.
Child lock.
I'm boss because I'm sit from the second row.
Yes, for kids row.
<laughs> Thank you, madam. ว้าว ถึงแล้ววิลล่าโมลิดา พี่เลง พี่เลง
Just call.
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เดี๋ยว can I call พี่ลิง พี่ลิง พี่ลิงสวัสดีพี่
Hi.
สวัสดี
ผมอยู่ที่วิลล่าโมลิดา
เฮ้ย ไปทำอะไร
ก็ผมจะมาหาพี่เนี่ย
โอ้สวัสดีแอมแมนดา
สวัสดี Hi. How are you?
อยู่แถวบ้าน
ไม่ผมถามพี่สบายดีหรือเปล่า
I told you.
ไม่ได้อยู่ที่ไหน
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ อยู่เชียงราย
อ้าวจะตายหาแล้วพี่ไม่ได้อยู่ราชบุรีเหรอ ไม่ได้อยู่วิลล่าโมลิดาเหรอ
ไม่ได้อยู่ อยู่กรุงเทพ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
Told you to call first.
I don't know I thought he stay here ผมเพิ่งดู IG พี่อยู่ที่นี่นี่ เมื่อวันสองวันที่แล้ว
เมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะ ไปเอาของไปใส่ที่โมริดา
อ๋อแล้วพี่ก็กลับกรุงเทพเหรอ
ใช่ใช่
นี่คือผมโง่ใช่ไหมเนี่ย ผมไม่ได้โทรบอกพี่ก่อน
ใช่มึงโง่ เนี่ย ก็กลายเป็นว่าเมียมึงอ่ะมีผัวโง่
<laughs> ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
Stupid stupid สามีคุณ
Yes.
stupid
Yeah.
<laughs> คือผมจะมาตั้งแคมปิ้ง
ของกูเป็นตึกสวยงามกูไม่มีแคมปิ้งกูมีแต่กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งเอาไหม
เอาพี่ไม่มี <laughs> กล้วยปิ้งไม่เอา กล้วยปิ้งมีตามทางแล้วไม่ต้องมาวิลล่าโมริดา บ้าบอ แล้วพี่จะแนะนำตรงไหนอะตอนนี้ผมมาถึงที่พี่แล้ว แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขอสั่งข้าวกินก่อน
แคมปิ้งที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ให้ที่แคมปิ้งเดี๋ยวพี่ติดต่อให้ไปแคมปิ้งสวยเลยวิวภูเขา mountain view เดี๋ยวไปนั่งกินอาหารเสร็จแล้วก็ไปพายซับบอร์ดพายไปเรื่อยๆ มันประมาณสักกิโลกว่าๆ2 กิโลมันจะไปขึ้นตรงร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟด้วยเหรอ
เออ มีร้านกาแฟริม
แล้วคือพาย ซับบอร์ดไปเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็พายซับบอร์ด
เฮ้ย
Paddleboard to the cafe?
Yeah, sound interesting.
Yeah.
ใครไปใครมาเขาก็ต้องมาพายเล่น
อ๋อ ทุกคนก็จะมาจอดที่นี่แล้วก็พายไปที่นู่น แล้วก็ไปเลยไม่ต้องพักที่วิลล่าโมริดาใช่ไหม
ทุย
<laughs> โอเคพี่ลิง งั้นเดี๋ยวบอยไปกินข้าวก่อน
ไก่คั่วเกลือ ไข่ตุ๋นต้มยำกุ้ง แล้วก็เป็นกะเพราเต้าหู้ดำ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบคือไม่ชอบอาหาร
ไม่ชอบพี่อ่ะ <laughs> โอเคพี่ไปแล้วขอบคุณครับ
Bye bye.
โอ้ยเฮียเวียนหัวพอละ อาหารมาแล้วทุกคน อันนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง
I start already.
<laughs> That's okay
<laughs> หิวมาก
ไม่เป็นไรกินได้เลย อันนี้สั่งผัดผักรวมเป็นอาหารโปรดของคุณอแมนด้าเขาปกติเขาไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่ แล้วก็ผมสั่งต้มยำกุ้งมาครับ เผ็ดน้อย แล้วก็กะเพราหมูกรอบ healthy มากเลยคือแบบไม่ได้กินนานมากแล้วอะนี่น้ำหนักเริ่มขึ้นอีกแล้วด้วยเนี่ย ไม่กล้ากินเลยอะบรรยากาศดีมากเขาเซ็ตโต๊ะให้น่ารักมาก
It's very nice weather.
But ฝนอย่าตกนะ ขออนุญาตชิมอร่อยไหมคะ With mushroom.
เผ็ดไหม
I order less spicy little bit. เผ็ดนิดหน่อย <laughs> แต่รสชาติดีอ่ะ
Not too much, but it's like an oil because the soup itself is not spicy, but I can feel something like stuck in my throat.
เยี่ยม
Do you want some of my veggies?
หมูกรอบมี
อร่อย
อยากให้เห็นหน้าไอ้เน่อะยืนแบบยืนกลืนน้ำลายอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพายอะไรนะ ซับบอร์ด
To the cafe, right?
To the cafe. It's like 1 kilo from here.
Okay, so we don't have to order coffee here.
ใช่
You can order there, right?
We gonna have dessert and coffee there before go to the camping. ไปกินก่อนนะครับ Ken, are you gonna sit? พี่อาจจะยืนไง เก่งซะแล้วไง ไป let's go. นี่ไม่ต้องพายเลย ระวังชนนะทานทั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 นจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ใช่แม่น้ำนะ มันเหมือนลำธารนะ เล่นๆ แล้วก็มีแบบว่าซับบอร์ดพายไปเรื่อยๆ แต่น้ำแบบใสมากอ่ะ เรื่องจ๋า careful นะ You sure? You walk ดีกว่าไหมเอาไหม You walk ไปไหม ตอนนี้อ่ะมันติดตรงน้ำตรงนี้ไงว่ามันจะลงได้หรือเปล่าไง
พี่คิดว่าต้องทำไงเนี่ย
ลุยเลยลุยเลยเหมือนในนี่ไงเหมือนเล่นเขาเรียกว่าอะไรวะล่องแก่งไอ้เหี้ยล่วงแน่
Go straight, don't go on the side.
โอ้ย
เอาพี่
มึงว่าลงได้ปะ
ลองได้ Try it.
ไม่ลึกนะ มันไม่ลึกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าลงไปมันจะคว่ำหรือเปล่าไง
ไป Try.
อแมนด้ากล้าไปว่ะ กูแก่แล้วไม่ค่อยกล้าไปหลังๆอ่ะไม่ไปไปไหมพร้อมนะ ให้เมียไปลองก่อน แค่ฟูนะที่รัก เฮ้ย โอ้โห เก่งว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมียเก่งว่ะ กูไม่กล้าลงเลยอ่ะ ไปแล้วนะ นี่ครับ คนทักอแมนด้าไม่ทักผมแล้วเนี่ยเห็นไหมถึงแล้วตอนนี้ร้านกาแฟชื่อว่าธรรมชาติคาเฟ่นะ
Nature Cafe สนุก มาก
Now thirsty.
So fun.
Yeah, it's really fun.
Can we do again?
Yeah, can next time นะ
Next time.
Yeah, because I think right now we don't have time much. We have to go do the camping. อ้าวฮัลโหล
Oh, hi.
ฮัลโหล ฮัลโหลทำไมอ่ะไปไหนมาลูก
Hi.
ไม่เอานะ ไม่เอากลับบ้านนะอแมนด้า
เอากลับบ้านไหม
เรียบร้อยแล้วทริปพายเรือเล่นก็มาจบที่ธรรมชาติคาเฟ่ครับ แล้วก็สั่งกาแฟคนละแก้ว Cheers
Cheers.
สนุกไหม
สนุกมาก
ตอนแรกว่าจะนั่งเล่น ๆ อยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง แต่ก็กลัวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ่าย3โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทำแคมป์อยู่บนสถานที่ที่สวยมาก We're gonna make camping.
Yeah. Let's go.
ไป let's go.
Ready.
Let it go. ไป ลุย รองเท้าก็ไม่มี Are you ready?
Yes.
ไปทำแคมปิ้งกันดีกว่านะ ไป
Oh, what's this one? What's this?
อ๋อ คันนี้เนี่ยเวลาเราจะถอยหลังเนี่ย เราจะเห็นแบบกล้องรอบคันรถเลย This car have
Yeah.
all the camera all around the car,
Okay.
but they have sensor also. When you turn,
Yeah.
if you close to something, it's gonna alert. It's the beep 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 beep.
Okay.
Yeah.
That's good.
And one thing, you know what is it? It's here, wireless charging.
Wow!
Wow.
For when you always forget your charger, right?
ใช่ นี่ไง It's open. Just put.
That's it?
Yeah, it's automatic charge.
Uh-huh.
Now it's charging.
Yeah.
แล้วถ้าใครนะโทรศัพท์ไม่ใช่เป็นรุ่นที่สามารถใช้แบบ wireless charge ได้ก็มี USB ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกัน แล้วก็มีไฟบ้าน 150 โวลต์อยู่ข้างหลังด้วย ก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยเหมือนกันนะจ๊ะ
So do we have everything? We have the tent.
We have tent, we have all stuff for do the camping, and we prepare the food from the house.
Yeah,
What we gonna make?
I bought food yesterday.
Yeah, you bought beef for me?
Yes, I
I gonna make steak.
bought beef for you and chicken and
Grill.
salad and some pasta,
Yeah.
zucchini, grilled zucchini and ข้าวโพด It's right or not?
Yeah. ข้าว
ข้าว
โพด
โพด
Yeah. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Almost here.
Yeah, see over there.
We're gonna go up there.
Yeah, why not?
You can?
I can.
You sure?
Don't worry, we have four-wheel drive ที่รักจ๋า We just change to four-wheel drive like this. Four-wheel drive is switch on. Alright, let's go.
Good job. Good job.
Yeah.
Good job.
Wow! Easy.
Because you have four-wheel drive.
Yes, of course, of course. ถึงแล้วครับผม โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย
Very nice weather.
Yeah, very nice weather นะครับ ตอนนี้เวลาเราน้อยมากเลย เอาของลงกันดีกว่า บอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยจุของได้เยอะมาก แล้วเวลาเราจะเปิดประตูหลังนะ เราไม่ต้องใช้มือเลยครับ เพราะรุ่นนี้มี Electric Tailgate ครับ Yeah สบายมากเลยคือแบบ คือเท่ๆอ่ะ cool cool baby
It's for when you have carry a lot of stuff, right?
ปะ Yeah, you right. ใช่ When you went to the grocery shop, you don't have a hand. You just <laughs> open from your
With my leg,
yeah, your leg.
with my foot.
เราจะกางเต็นท์ตรงนี้แวบแวบมาลงมา อันนี้เป็นที่นั่ง ง่ายมากเลย This is a table. นี่เป็นโต๊ะนะจ๊ะ เราจะได้แบบเซตดินเนอร์ค่ำคืนนี้ อือฮึอือฮึอ่าฮะ
Sure. <laughs> That doesn't look right.
โอ้ย อะไรกัดเต็มไปหมดก็ไม่รู้กูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย นี่เราไปยืมพี่ที่รู้จักมาเขาเปิดร้านอยู่ที่ราชบุรีเป็นของแคมปิ้งทั้งหมดเลย น่ารักมากขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้ยืมชุดแคมปิ้งมา น่ารักอ่ะโอเค ผมเสร็จงานผมละ ไป do your job. แต่แด้ เมื่อวานคุณภรรยาเนี่ยเขาไปเตรียมซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะทำอะไรนะ We gonna make what we gonna make today? Steak ใช่ไหม
Yes, and grilled asparagus.
ก็เป็นสเต็กเนื้อนะครับผมแล้วก็ this is white asparagus ใช่ไหม
Yes.
แล้วก็ไก่แล้วก็ where is your salad?
ไม่มีหรอ
เออไม่มีเหรอคืออะไร
You were the one who packed the box.
No ที่รักจ๋า
Yeah.
You the one pack on the morning.
I just put in the <laughs> extra chicken and everything.
ลืม
Where's my zucchini? It's in there?
Zucchini is here.
Okay.
แล้วก็นี่ your dressing salad.
Oh, stupid.
Stay page <laughs> สุดท้ายก็ลืมเอาสลัดมา โอ้ย ตายแล้วก็เหลือแต่
Oh, we can grill this.
ใช่ we can grill this
And this.
and chicken.
That's fine, enough. And I have cake.
Okay, and pasta no need
No need, because that's supposed to be in the...
because you salad.
Mm-hmm. No salad today. That's it. <laughs>
แคมปิ้งก็ดีเหมือนกันนะ พูดถึงอะต้องมานอนบ้าง ถ้าใครที่แบบว่ามีเวลานะ อยากจะมานะ ผมว่าตรงนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกัน ไม่ไกลมากอะอากาศดีมากเลยฮะ ลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะหมักเนื้อก่อน เนื้อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นเนื้อล้วนออสเตรเลียตัดแต่ง อันนี้ภรรยาเป็นคนซื้อครับ ถ้าเป็นผมนะ ต้องติดมันหน่อยหนึ่งอะไม่มีอะไรมาก วิธีการหมักสเต็กก็ง่ายๆครับ เกลือพริกไทย ถ้าใครอยากได้กลิ่นหอมของพวกสมุนไพรก็ใส่เข้าไปฮะ อันนี้ผมใส่ใบไทม์แล้วก็ใส่ตัวนี้ไป rosemary.
And may I have the corn?
Yes.
And one plate. I think the asparagus, we grill them like this. I have a lot of zucchini. That's good.
Yeah.
Compensate for the lost salad.
จ้ะ Is your drink, madam?
Thank you. Cola?
Yes. ตอนนี้เรารอไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแฟนคลับเราเวลาส่งข้อความเนี่ยเขาส่งอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ คนแรกครับผมคุณไอศครีมโควิดนะครับอ๋อพี่บอยคะดูหนูดูคลิปคุณอแมนด้าเขาไปซื้อของที่อีเกีย แล้วก็บอกเขาว่าอยากรู้ว่าตอนนี้การทำเลสิกเป็นยังไงมีกระบวนการเป็นยังไงบ้างหนูมาช่วยแชร์ อ๋อ they share about LASIK
Yeah.
how to say, like YouTube for you.
Yeah.
Yeah, maybe you interesting to
Oh, she saw someone else who did.
ใช่ Yeah, you can
Okay. Oh, that's nice.
say thank you for her.
Thank you.
โอเค เดี๋ยวตอบกลับแล้วกันนะครับว่าพี่บอยเองครับอแมนด้าฝากความขอบคุณมาครับ น่ารักมาก โอเค เอ้ยเอ้ยมดมดเกือบกัดไข่ It's so big. นี่เลยคุณนัทณรุมนพี่บอยคะน้องชอบพี่บอยค่ะ แต่พอดูรายการของพี่ไปเรื่อยๆนานๆน้องเริ่มตกหลุมรักพี่อแมนด้ามากกว่าแล้วแหละ น่ารักมากเลยฝากบอกพี่อแมนด้าด้วยนะคะ
Wow, I stole your fan.
Yeah.
<laughs> Sorry.
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแทนอแมนด้าครับ บอยเอง ต่อไปมาคุณนี้ดีกว่า เชี่ยน่ากลัวมากที่รัก
พูดไม่เพราะ
Ew. That's edit photo.
ฮะใครอ่ะ
My face is me, but body is not me because they don't have tattoo at all.
Show me.
Shit.
I can't see without my glasses.
<laughs> โอ้ยตัดต่อรูปมาขนาดเนี้ยดูดิ แล้วให้เกียรติผมมากเลย ตัวใหญ่หำเล็กมากเลย <laughs> โอ้ย คุณจะพรวันนา นี่ไง ขอบคุณพี่บอยและคุณอแมนด้านะคะ ขอให้มีซับแปลทุกคลิป หนูชอบทุกคลิปเลย เพราะได้เรียนภาษาเพิ่มไปในตัว
That's good. I try to check it.
ใช่เขาบอกว่าคุณอแมนด้าเป็นคนเช็คซับไตเติลนะ พยายามจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะบางทีเนี่ยคลิปหนึ่งมันก็ยาวมากแล้วเราก็ยุ่งเราก็แบบบางครั้งก็ซับไตเติลผิดไปบ้างก็ขอโทษด้วย เพราะบางครั้งก็ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมันผิดไปก็บ้างก็ขอโทษนะครับ ขอโทษจริง ๆ นะครับ ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณนะจ๊ะ ต่อไป คุณสมบัติพอดีผมแต่งเพลงไม่มีใครทำดนตรีให้อยากให้น้องบอยทำให้ได้ไหมครับ ผมแค่เสียดายเพลงที่แต่งไม่ได้ไปสู่ผู้ฟังและอาจชอบที่ผมแต่งครับน้องบอยได้ครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะฮะ ติวดิติว ดิติวติว
เส้นทางนี้คงไม่มีเธอเดิน
ทำไม
เป็นเส้นทางที่ช้ำอุรา ต่อไปนี้คงจะไม่เห็นหน้า คนที่มาทักทายยิ้มให้ เธอคงไปใช้เส้นทางอื่น ไม่อยากจะฝืนกล้ำกลืนเดียวได้
Can you translate?
จะโทษใคร
No, <laughs> I can't.
โทษใจเธอเอง
It's too long. โอเคนะพี่โอเคนะ ฟังและ cute นะ แต่มันก็เหมือนแบบเป็นเพลงเหมือนออกเป็น local นิดนึงนึกออกปะแล้วแบบเป็นเหมือนแบบ it's like a country song, something like that.
Yeah, I was just gonna say they had the sound like country sound.
ดีมากครับผม แต่เดี๋ยวต้องปรับคีย์นิดนึง แต่ส่งมานี่เพราะนะ แต่น่าจะง่วง น่าจะง่วงเพราะว่าถ่ายบนเตียงเนี่ยคืออยากจะนอนแล้ว แล้วก็เลยอัดคลิปน่ารักน่ารักมาให้ฝากผมนะ ขอบคุณมากนะครับ เพลงเพราะมากครับ โอเค อันไหนต่อ อ๋อ ที่รักจ๋า
Mm-hmm.
คุณบุญรอดแอนเดอร์สันนะ She stay in Sweden, Karlstad.
Yep.
Have you been there?
I've only passed through it.
It's like I did this one is long time already.
Winter time, right?
Yeah, winter time, but right now it's winter time, but this one
Wow, summer!
Today in Sweden is midsummer, right?
Yeah.
ก็คือ
Glad midsommar allihopa där hemma.
ฮามาให้แท็กแท็กค่ะ
Glad
Glad
midsommar.
Midsummer.
Yes.
Glad midsummer.
Glad midsommar.
โอเค น่ารัก แล้วก็ขอบคุณนะ โอเคหมดแล้วอ่ะโอเค ตอนนี้ make the fire ดีกว่า ขอโทษนะ คือด้วยความที่เรา ก็มีเครื่องแคมปิ้งเยอะนึกออกป่ะตอนแรกก็จะใช้เป็นแบบเตาถ่านนะถ่าน
Where is my fire?
grill แบบถ่าน แต่ตอนนี้คือถ่านไม่น่าทัน <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเรามีเครื่องเยอะเราใช้เป็นแก๊สดีกว่าครับผม Put on top. ก็ปกติจริง ๆ แล้วผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาอ่านใน inbox เท่าไหร่นัก เพราะว่าปกติแอดมินจะเป็นคนเข้าไปคุยนะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสเลยแต่วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีมากเลยนะ ที่ทำให้ผมได้ เปิดดูนะ เปิดดูข้อความจากแฟนคลับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ยาวนาน อร่อย วันนี้ได้มีโอกาสได้พา Mitsubishi PajeroSport พาเรามาแคมปิ้งนะฮะ ผมรู้สึกว่าแบบก็เป็นประสบการณ์ดีนะ เรื่องของการดีไซน์ทั้งภายในและภายนอก แล้วก็ทุกเทคโนโลยีของเขาที่เขาใส่มากับรถอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นคันที่พาเราเดินทางแล้วเรารู้สึกแบบรู้สึกสะดวกสบายอะ่ะ เพราะว่าเขาก็มีหลายอย่างให้เราได้ใช้งานแบบใช้งานตรง ใช้งานจริงได้ ช่วยให้การเดินทางไม่สะดุดนะครับ และทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิมครับ ถ้าใครสนใจ Mitsubishi PajeroSport นะครับ ก็ไปที่ศูนย์ Mitsubishi ทั่วประเทศได้เลยฮะ ไปลอง test drive ดู วันนี้ผม test drive แล้ว ชอบไหม
ชอบมาก
Buy for me.
โอเค
โอเค <laughs> อาจจะมีคนถามว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนกันเนาะ ก็เราอยู่ที่บ้านผาปกทางขึ้นเขากระโจมนะฮะ ซึ่งก็มีลานเต็นท์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลานส่วนบุคคลนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเนี่ยก็ต้องขออนุญาตก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโรงแรมชื่ออะไรนะ ผาปกอีโคนะฮะ ก็ถ้าใครเจอผาปกอีโคเนี่ยก็ลองไปถามเขาดูตรงนี้ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นของผาปกอีโคนี่แหละ ถือว่าบรรยากาศดีมาก ใครจะไปรู้ว่าวิวตรงนี้จะอยู่ที่ราชบุรีอะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไป enjoy dinner.
Cheers.
Cheers. ว่าใจ มันเรียกเธอที่รัก มันไม่หยุดรักเธอ เวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใคร มันต้องเหนื่อยแทบตาย ที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน อุ้ยมดกัด
อันนี้เนื้อเพลงมั้ยเนี่ยพี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย นี่ต้องทนร้องไปแล้วก็มดกัดไป โอ้ย